ครับ อันนี้เจออีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะ ในงาน MAZDA3 ปี 2010 มาด้วยอาการกระตุกสั่นนะครับ อาการกระตุกสั่นเกิดจากอะไร เป็นที่อะไรครับ มันก็คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากหัวเทียนหัวฉีด คอยจุดระเบิดที่ทำให้รถสั่นนะ เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วฮะต่อไปเราจะทำการเช็คให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับ ว่าจะเช็คตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม เราจะให้ทีมงานลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ขณะนี้เครื่องยังไม่ร้อนนะ เพราะยังเป็นช่วงเช้าๆอยู่ เดี๋ยวเราจะสตาร์ท run ไว้สักพักหนึ่งให้อุณหภูมิมันได้นะ พออุณหภูมิได้ เดี๋ยวเราจะดูว่า มันจะสั่นไหมฮะตอนนี้เครื่องมันยังเร่งอยู่ครับ สำหรับMAZDA3 ปี 2010เนี่ยแจ้งอาการเพิ่มเติมนะ ก็คือว่าไส่เกียร์ดีเดินหน้านะเดินไม่ไปนะเร่งเครื่องไม่ไปด้วยนะ อาการที่มานะเร่งเครื่องไม่ไปด้วย มันไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องมันเดินไม่เต็มสูบเนาะ ครับ ยังไงก็ไม่มีกำลังขับออกไปอยู่แล้วฮะ แล้วเราไปดูครับ ไปดูกันเลย ครับ เดี๋ยว เราจะทำให้ดูนะ เดี๋ยววิธีการเช็คนะครับ มันจะเป็น ประกายไฟฮะ เล็กๆนะสังเกตนะครับ มันจะมีประกายไฟเล็กๆ อันนี้คืออาการเครื่องสั่นนะครับ เครื่องสั่นเพราะว่าไฟลงกาวนะฮะเดินได้ไม่เต็มที่นะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตนะฮะ ก็มีประกายไฟแป๊บๆแป๊บๆอยู่นะฮะ อันเนี้ย เสีย2ตัวนะ อันเนี้ย เราเช็คแล้วนะ เราเช็คแล้ว เสียสูบที่3กับสูบ4นะครับ สูบ3กับสูบ4เสียนะครับ เราเช็คแล้วฮะ เวลาเครื่องร้อนจะสั่นกว่านี้นะ แล้วก็วิ่งไม่ไปนะครับ อาการคอยเสียนะครับ อันนี้ ครับ อันนี้เราได้เปลี่ยนคอยจุดระเบิดตัวใหม่2ตัวเข้าไปให้แล้วนะฮะ ต่อไปเราจะ สตาร์ทครับ สตาร์ทดู ว่าเครื่องจะนิ่งขึ้นนะฮะ มันจะนิ่งขึ้น แล้วก็ลองทดสอบดูว่าวิ่งออกไหมฮะ จะลองในตอนที่อุณหภูมิเหมาะสมนะ คืออุณหภูมิในรถยนต์ด้วยนะ เวลาวิ่งร้อนๆคันนี้ร้อนๆวิ่งไม่ออกนะ มันจะรอให้เครื่องมันร้อนก่อนนะ แล้วนำไปทดสอบครับ นี่เราจะ บิดกุญแจสตาร์ทดูก่อนนะครับ มันจะมีไฟอะไรโชว์ไหมนะฮะ สตาร์ทชึ่งเลยนะคันนี้ นิ่งมากนะ เครื่องตัวถังไม่สั่นเลยนะ ตอนมาตอนแรกๆ ตัวถังสั่นเครื่องนี่สั่นเลยครับ รู้สึกได้เลยนะฮะ ตอนมาตอนแรกๆ เนี่ย สตาร์ทเครื่อง นิ่งมากเลยนะครับ อันนี้เครื่องยนต์สติดอยู่นะฮะเนี่ย เครื่องยนต์ยังเดินเบาอยู่นะ นิ่งมากเลยครับ เดี๋ยวเรารออุณหภูมิคงที่ จะนำวิ่งออกทดสอบดูว่าเวลาใส่เกียร์ดีเดินหน้าไม่ค่อยไปนะ ตอนนี้ ต้องกระแทกคันเร่งเลยนะ คันนี้นะเราสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วครับ เครื่องก็ยังเดินนิ่งเหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปผมก็จะเอาไปทดสอบนะ ไปวิ่งดูครับ